ทุกคนตอนนี้นะคะมุกก็อยู่ที่สนามบินนะก็กำลังจะไปฮาร์บินนะคะจริงๆมุกได้ flight ก็คือเป็น direct flight บินตรงไปลงฮาร์บินเลยนะคะ ก็จะประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งจะว่านานก็นานจะว่าไม่นานก็ไม่นานเนาะจากที่แบบเช็คมาก็ ประมาณนี้ค่ะ-20องศาก็คือแบบ <gasps> หนาวมากนะคะ แต่ว่ามุกเตรียมพร้อมมานะอ่ะไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่ฮาร์บินค่ะ
นี่คือใบที่เราต้องกรอกก่อนที่จะเข้าไปที่ตม.นะคะ คือแค่เดินออกมาจากเครื่องก็คือรับรู้ได้เลยว่ามันหนาวมาก ตอนนั้นไม่แน่ใจนะคะว่ากี่องศา แต่ก็ติดลบเยอะแน่นอน
เตรียมเสื้อมาเยอะๆนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ถุงมือสำคัญมาก ถุงมือแมส นี่ก็คือถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนเราจะอยู่ที่โรงแรมแบบ ค่อนข้างที่จะแบบว่าไกลตัวเมืองนิดนึง แล้วมันก็ตอนนี้มันก็ไม่มีร้านไม่มีอะไรให้เลยนะคะ เมื่อกี้ที่เดินเข้ามาแล้วก็จากที่ถาม reception ด้วยก็เลยแบบ คิดว่าน่าจะไม่ได้ออกไปไหนนะคะ คืนนี้ก็คิดว่าคงจะเช็คอินแล้วก็เข้าห้องนอนเลย นี่ก็อยู่ข้างนอกนะคะ หิมะแรกในชีวิต <laughs> ก็ตอนนี้อากาศหนาวมากนะคะ ก็ มือคือเย็นมาก ต้องใส่ถุงมือนะคะ ไม่งั้นคือแบบ freeze แน่ คือสุดๆ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่โบสถ์เซนต์โซเฟีย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแถวนั้นมันมีอะไรให้ดูบ้างนอกจากโบสถ์นะคะ ก็อากาศหนาวมากแบบ แต่งจัดเต็มได้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้มุกก็อยู่ที่ เซนต์โซเฟียเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือแบบสวยมากแต่คือหนาวมากเหมือนกัน แต่ว่าทุกคนที่นี่คือแบบ เพนเพียง <laughs> ก็ ถ้าใครมาที่ฮาร์บินนะคะ อย่าลืมที่จะเอาถุงมือมาด้วยเพราะว่ามันหนาวมากนะ แต่ว่าสวยมากจริงทุกคนคือดูดิเราแบบมาช่วงกลางคืนอ่ะ มันคือที่สุดของที่สุดเลย จริงๆ ต้องมาช่วงกลางคืนนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าคนแบบ น่าจะออกมาถ่ายรูปกันเยอะที่สุดแล้วช่วงนี้ คือจะให้ดูเลยนี่ คืออลังการมาก เมื่อกี้ก็มีช่างภาพมาถามอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าแบบอยากถ่ายไหม แต่ว่าไม่ไหวจริงๆมันหนาวมาก ก็ตอนนี้อยู่ที่ถนนคนเดินนะคะ ก็ หนาวมาก แต่ใดๆก็เข้ามาแล้วไหนๆเราก็มาแถวนี้แล้วไง ก็เลยแบบโอเค ก็เดินเดินไปนะคะ เดินสำรวจให้ทั่ว เราจะได้ไม่เสียเที่ยวนะคะ นู่น ทางเดินอีกยาวไกล ยังอยู่แถว ใกล้ๆกับโบสถ์ เซนต์โซเฟียอยู่นะคะ ตอนนี้เห็นไหมหิมะติดที่ขนตากับคิ้วอะทุกคน <laughs> ตลกมาก แต่คือมันหนาวมากจนแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยอะทุกคน อยากแค่แบบ อยากกลับห้องอะ <laughs> อยากกลับห้องแล้วนอนแล้วตอนเนี้ย คือมันหนาวมากจนไม่อยากทำอะไรเลย อ่ะ สู้ต่อไป เดินต่อไป ตอนนี้ก็นั่งรถกลับไปที่โรงแรมนะคะ ก็ตอนแรก ที่ไปเดินกันตรงถนนคนเดินอะก็คือตอนแรกคิดว่าจะมีพวกร้านค้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
保持直行，建议走右侧三车道。
แต่สรุปก็คือไม่มีอะไรนะคะ มีแค่พวกร้านเสื้อผ้าร้านนู่นร้านนี่แบบ
直行过当前红绿灯后，走右侧三车道。
เป็นร้านเหมือนแบบสปอร์ต เป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีของจุกจุกจิกจิก
走右侧三车道，
ไม่ได้เชิงว่าเป็นตลาดนะคะ
前方红绿灯直行。
ก็เลยแบบโอเคงั้นกลับดีกว่าเพราะว่ามันหนาวมากเลย
1.5公里内有多个违法拍照，请按交规行驶。
อยากพักผ่อนเหนื่อยเดินทั้งวันเลย <laughs> แต่วันนี้เอาจริงๆวันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยนะ คือมัน
300米后，
กว่าจะตื่นก็แบบ
在第二个红绿灯左转，
เที่ยงละ
前方红绿灯直行，
แล้วก็กว่าจะแต่งตัวกว่าจะได้เสด็จออกมาจาก
走右侧三车道。
โรงแรมนะคะ ก็เย็นแล้วเนาะ
直行过当前红绿灯，
พอออกมาแป๊บเดียวก็มืดละก็เลย
随后走左侧四车道左转。
ไม่ได้มีเวลาเดินมาก แต่เอาจริงๆก็เหนื่อยอยู่นะ แอบเหนื่อยอยู่ แล้วก็หนาวด้วย หนาวมากแบบไม่มีอารมณ์จะทำอะไรเลย แบบสมองมันแบบ ฟรีซไปแล้วอะ <laughs> ก็โอเค เดี๋ยวจะกลับ ตอนนี้กำลังกลับโรงแรมนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้ว่า เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหนกัน สายันสวัสดิ์ทุกคนจริงๆก็ไม่สายันแล้วแหละ แต่ก็ นะ ตามนั้น <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงบ่ายสอง
右转，随后走左侧两车道左转。
บ่ายโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เรากำลังจะไปเป็นเมืองน้ำแข็งนะคะ ที่เป็น theme park เนาะซึ่งเขาจะจัดขึ้นแค่แบบว่า ช่วงหน้าหนาวเป็นเทศกาล เหมือนแบบเทศกาลแกะสลักน้ำแข็งของที่ฮาร์บินนะคะ
在道路尽头左转。
ซึ่ง มันจะไม่ได้มีตลอดทั้งปี เราก็เลย จะไปดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างดี เพราะว่า แอบแบบ ร้อนนิดนึง <laughs> ก็อากาศดีค่ะ อากาศเย็นเลย แล้วก็ประมาณ อากาศประมาณ-14-15 องศา ซึ่งก็ถือว่า เย็นๆ ไม่เท่ากับเมื่อวาน เพราะว่าเมื่อวานคือแบบโอ้โห ทรมานทรกรรมมาก โอเคทุกคน เดี๋ยวไปถึงแล้วเดี๋ยวมุกจะโชว์ให้ดูนะคะว่าเป็นไง
提前走右侧车道。
ไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันเรียกว่าอะไรก็เรียก Snow Town ไปแล้วกันนะทุกคน พอเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะจอดข้างนอกนะ ตรงถนนแล้วเราก็ต้องเดินเข้ามา แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาตรงทางนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปซื้อ ticket นะ ก็ดูเอานะคะ เดินตามคนไป เมื่อกี้ก็คือแบบมีคนพยายามจะขายไอตัวที่รัดรองเท้ากันลื่นนะคะ แต่ว่ามุกไม่ได้ซื้อนะ
美丽的冰雪大世界。
เพราะว่าแบบไม่แน่ใจว่าต้องใช้ไหมไง แต่คิดว่าคงจะไม่ได้ใช้หรอกมั้ง ก็ตอนนี้ก็ไม่เห็นลื่นเลยอ่ะ ก็โอเคอยู่ ก็คือต่อให้แบบว่ามี ต่อให้แดดแรงแค่ไหนอะ อากาศแบบเนี้ย ไออันเนี้ยไม่น่าจะ ละลายอยู่ดีอะ คือแบบ มันหนาวมาก มา หิมะแรกในชีวิต ดูสิ สัมผัสแรกคืออะไร เหมือนแป้งอะ แต่ใดๆก็คือตูดฉันต้องเปียกแน่ๆเลยหลังจากที่แบบว่ากลับไปที่โรงแรม ว้าว คือมัน Amazing มากที่แบบว่า เขาทำทั้งหมดนี้ กันเองอะ create มาก ลืมบอกเลยนะคะว่าค่าตั๋วเข้าก็คือคนละ300หยวนนะ คนละ300หยวน ไม่รู้ว่าแพงไหม แต่ก็ ส่วนตัวคิดว่าก็ มันก็มีอะไรให้ดูเยอะอยู่ เออ ก็ถือว่าคุ้มละมั้ง
亲爱的游客朋友们。
ตอนนี้นะคะมุกก็อยู่ที่สถานีรถไฟก็กำลังจะไปปักกิ่งนะคะ ไปด้วยรถไฟก็จะประมาณ 4-5 ชั่วโมง มุกไม่ได้ไปหมู่บ้านหิมะนะคะ ก็คือ มัน ฉุกละหุกนิดนึงก็เลยแบบโอเคเปลี่ยนใจไปปักกิ่งต่อเลยละกัน ตอนนี้เป็นเวลา 4:30นะคะ ก็น่าจะไปถึงประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะ ก็ประมาณนั้น เดี๋ยว ตอนนี้มุกก็กำลังนั่งรอ เที่ยวรถอยู่นะคะ ได้รอบประมาณ 5:05ก็เดี๋ยวถ้ารถมาแล้วเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกทีนะคะ ว่าข้างในเป็นยังไงเนาะ
请爱护公共设施和环境卫生，不要在卫生间真空暂停时间教育。
ดินเนอร์ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะ น่าจะชื่อว่าตันตันนะ ที่เขาพูดเมื่อกี้ เป็น noodle beef นะคะ หอมมากเลยอะ